ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ที่จังหวัดสมุทรสงคราม เวลา 19:10 น.วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนท้ายหาดอำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงครามที่เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาและน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่สมบูรณ์ทั้งด้านจิตใจอารมณ์สังคมร่างกาย มีคุณธรรมและจริยธรรมตามคำขวัญโครงการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
งานโครงการทูบีนัมเบอร์วัน โรงเรียนท้ายหาด ปัจจุบันมีอายุครบ 45 ปี
ในการนี้ทรงเปิดชมรม
มีนักเรียนจำนวน
To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One
635 ล้วนแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ซึ่งโรงเรียนสนับสนุนให้นักเรียนจัดตั้งชมรมในปี 2556 เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆตามความต้องการและการมีส่วนร่วมของสมาชิกให้มีความกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หรือสามารถหารายได้ระหว่างเรียนได้ ต่อมามีการดำเนินงานศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ให้บริการคำปรึกษาแบบเพื่อนช่วยเพื่อนจากกิจกรรมพัฒนา EQ กิจกรรมสร้างสุขตามความสนใจของสมาชิกเช่นกิจกรรมผลิตภัณฑ์สารพันเมนูจากปลาทูน้ำสมุนไพรและขนมที่ลังกาสา ผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวที่ให้สมาชิกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และยังจำหน่ายเป็นรายได้เสริม กิจกรรมด้านภาษาสร้างสรรค์อาทิการนำตัวอักษรภาษาเกาหลีมาเขียนลงบนวัสดุต่างๆเช่นผ้ากันเปื้อนหมวกและกระเป๋าเป็นการฝึกการสื่อสารในการเรียนภาษาเกาหลี จากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัดสมุทรสงครามที่มีองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุนมีการขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นทุกปีในปัจจุบันเป็นจังหวัด To Be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 ชมรม To Be Number One เรือนจำกลางสมุทรสงครามผ่านเข้าสู่การประกวดระดับประเทศในปี 2563 และ 2564 โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ที่ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิโครงการ To Be Number One พร้อมกับพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรสงครามและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อให้สามารถเลิกเสพและเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้อย่างถาวร รวมทั้งป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One โรงเรียนท้ายหาดและโรงเรียนเครือข่ายในจังหวัดซึ่งปัจจุบันมีสมาชิก To Be Number One อายุ 6 ถึง 24 ปีจำนวน 36,971 คนคิดเป็นร้อยละ 92.64 มีชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาชุมชนสถานประกอบการเรือนจำสถานพินิจและสำนักงานคุมประพฤติรวม 119 ชมรม ก่อนเสด็จกลับทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ร่วมกับ To Be Number One Idol โดยจังหวัดสมุทรสงครามส่งสมาชิก To Be Number One เข้าร่วมการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี หรือ To Be Number One Idol ทั้งในระดับภาคและระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง มีตัวแทนจากจังหวัดสมุทรสงครามจำนวน 5 คนได้รับรางวัล To Be Number One Idol ซึ่งได้ตามเสด็จไปปฏิบัติงานในพื้นที่ต่างๆ